สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญจากพระคัมภีร์กิจการบทที่ เก้า นะครับ
สวัสดีค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมากค่ะ โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของเซาโล
ใช่เลยครับ เราจะใช้เนื้อหาจากบทที่ เก้า นี่แหละครับ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทั้งเรื่องเซาโล แล้วก็เอ่อปาฏิหาริย์ของเปโตรด้วย
ค่ะ เป้าหมายคือทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งขึ้นเกี่ยวกับจุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญพวกนี้
เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็คือเรื่องของเซาโล คนที่แต่เดิมเนี่ยโหดมากข่มเหงผู้เชื่อตลอด
ใช่ค่ะ แต่แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น ตอนที่เขากำลังเดินทางไปดามัสกัส
ครับ ตอนนั้นเองเอ่อก็มีแสงจ้าจากฟ้าส่องมาเลย แล้วก็มีเสียงพูดกับเขา
เสียงนั้นบอกว่า เซาโล เซาโล เจ้าข่มเหงเราทำไม
แล้วเสียงนั้นก็บอกว่าเป็นพระเยซู โห เหตุการณ์นี้ทำให้เขาเอ่อตาบอดไปเลยสามวัน
อืม สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้คือ การเปลี่ยนแปลงนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวนะคะ แต่มันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลยสำหรับคริสตจักรยุคแรก
หมายความว่ายังไงครับ
ก็คือจากคนที่แบบว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจเลยนะ กลายมาเป็นเอ่อคนสำคัญที่จะเผยแพร่ศาสนาในอนาคต มันเป็นการพลิกเกมครั้งใหญ่เลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วเรื่องของอานาเนียล่ะครับ ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ค่ะ อานาเนียสาวกที่อยู่ในดามัสกัส ตอนแรกเขาก็เอ่อกลัวนะ
กลัวทำไมล่ะครับ
ก็เพราะได้รับนิมิตให้ไปหาซาโลไงคะ แล้วชื่อเสียงของซาโลตอนนั้นคือ รู้กันดีว่าจับผู้เชื่อแบบไม่ปราณีเลย
อืม ก็คงน่ากลัวจริง ๆ ครับ แต่เขาก็ไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาก็เชื่อฟังพระเจ้า ความกล้าหาญของอานาเนียนี้ก็น่าทึ่งนะคะ คือการต้องไปเจอคนที่ขึ้นชื่อเรื่องความรุนแรงเนี่ย มันแสดงถึงความเชื่อที่ลึกซึ้งมากๆเลย แม้จะเสี่ยงมากก็ตาม
แล้วพออานาเนียวางมือบนซาโล
ซาโลก็กลับมามองเห็นได้ค่ะ เหมือนมีอะไรหลุดออกจากตาเลย แล้วก็รับบัพติศมา
ครับ แล้วก็เริ่มมีกำลังวังชาขึ้นมา ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจจริง ๆ คือซาโลไม่รอเลยนะ
ใช่ค่ะ เขาเริ่มประกาศเรื่องพระเยซูในธรรมศาลาทันทีเลย
ทำให้คนที่ดามัสกัสแบบว่างงกันหมดเลยใช่ไหมครับ
งงมากค่ะ เพราะทุกคนจำได้ว่าคนนี้แหละที่เคยมาทำลายล้างผู้เชื่อที่เยรูซาเล็ม
โห การเปลี่ยนแปลงนี่มันสุดยอดจริง
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะ การที่ซาโลหรือที่ต่อมาคือเปาโลเนี่ยลุกขึ้นมาประกาศทันที แสดงถึงความเปลี่ยนแปลงที่มันแบบว่าสมบูรณ์จริงๆ แล้วก็แรงผลักดันจากประสบการณ์ตรงนั้นด้วยค่ะ
ๆ ครับผม
และมันก็เหมือนเป็นสัญญาณบอกถึงบทบาทในอนาคตของท่านด้วยค่ะ คือการนำข่าวสารไปสู่คนต่างชาติ พวกที่ไม่ใช่ยิว ซึ่งกลายเป็นพันธกิจหลักของท่านเลย
แต่การประกาศแบบไม่กลัวใครนี่ก็สร้างปัญหาเหมือนกันนะ
แน่นอนค่ะ เกิดการต่อต้านทันทีเลย มีแผนจะฆ่าซาโลด้วย
ใช่ครับ เขาต้องหนีแบบเอ่อถูกหย่อนลงในเข่งจากกำแพงเมืองตอนกลางคืนนะครับ เหมือนในหนังเลย
เริ่มต้นพันธกิจก็เจอเรื่องเสี่ยงตายเลยนะคะ
พอหนีไปถึงเยรูซาเล็ม ที่นั่นเขาก็ต้อนรับดีไหมครับ
ก็ตอนแรกเหล่าสาวกก็ยังกลัวๆกันอยู่นะคะ ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ จนกระทั่งบารนาบัสต้องเข้ามาช่วยแนะนำช่วยรับรองให้
อืม แสดงว่าชื่อเสียงเก่ายังตามมาหลอกหลอน
เจอเลย
ครับ ความเชื่อใหม่ๆ ก็มักจะถูกมองว่าเป็นภัยคุกคาม
ใช่ค่ะ การที่เซาโลยังยืนหยัดได้เนี่ยก็แสดงถึงความเชื่อมั่นของเขา แต่ขณะเดียวกันก็เผยให้เห็นความเปราะบาง ความขัดแย้งในยุคนั้นด้วย
เอาละครับ ทีนี้เปลี่ยนมาดูเรื่องของเปโตรบ้าง ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน เขาก็มีบทบาทสำคัญเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เปโตรก็กำลังเดินทางทำพันธกิจเหมือนกัน มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหลายอย่าง
อย่างเช่นที่เมืองลิดดาใช่ไหมครับ ที่รักษาคนชื่อไอเนียส
ค่ะ ไอเนียสเป็นอัมพาตนอนอยู่บนเตียงมา แปด ปีเลยนะ
โห นานมาก แล้วเปโตรทำยังไงครับ
เปโตรก็เข้าไปบอกว่า ไอเนียส พระเยซูคริสต์ทรงโปรดท่านให้หายโรค จงลุกขึ้นเก็บที่นอนของท่านเถิด
แล้วเขาก็ลุกขึ้นได้เลยเหรอครับ
ลุกขึ้นได้ทันทีเลยค่ะ ผลที่ตามมาก็คือไม่ใช่แค่การรักษาโรคนะคะ แต่มันเป็นการยืนยันสารที่เปโตรประกาศด้วย
ทำให้คนเชื่อมากขึ้น
ใช่ค่ะ คนจำนวนมากในแถบนั้นก็หันมาเชื่อพระเจ้ากัน เกิดการขยายตัวของกลุ่มผู้เชื่ออย่างเห็นได้ชัดเลย
แล้วก็มีอีกเรื่องที่เมืองยาฟา เรื่องของทาบิธาหรือโดครัส
อ่าใช่ค่ะ ทาบิธาเธอเป็นศิษย์หญิงที่แบบว่าเป็นที่รักของทุกคนเลย เพราะชอบช่วยเหลือคนยากจนทำความดีเยอะมาก
แต่แล้วเธอก็เสียชีวิต
ค่ะ พอเธอเสียชีวิตพวกศิษย์คนอื่นๆ รู้ว่าเปโตรอยู่เมืองใกล้ๆ ก็เลยไปเชิญมา
พอเปโตรมาถึงก็เห็นคนกำลังร้องไห้เสียใจกันอยู่
ค่ะ เปโตรก็เข้าไปในห้อง อธิษฐานแล้วก็หันไปสั่งทาบิธาว่า ทาบิธาจงลุกขึ้น
แล้วเธอก็ฟื้นเหรอครับ
ฟื้นจริงๆค่ะ เธอลืมตาแล้วก็ลุกขึ้นนั่งเลย
เหลือเชื่อเลยนะครับ
การฟื้นคืนชีพของทาบิธานี่ยิ่งตอกย้ำพลังของข่าวสารนี้เข้าไปใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ส่งผลให้คนเชื่อกันในวงกว้างมากขึ้นไปอีก
อย่างที่พระคัมภีร์บอกว่า คริสตสมาชิกก็ยิ่งทวีมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ทำให้คริสตจักรทั่วแคว้นยูเดีย กาลิลี สมาเรีย มีช่วงเวลาที่สงบสุข แล้วก็เติบโตขึ้นด้วย
สรุปแล้วนะครับ บทที่ เก้า นี่ โอ้โห มันมีอะไรเยอะมากเลย ทั้งการเปลี่ยนแปลงที่แบบว่า พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือของเซาโล
ค่ะ แล้วก็พลังอำนาจที่เห็นได้ชัดผ่านความเชื่อ อย่างการรักษาของเปโตร การฟื้นคืนชีพ
และที่สำคัญคือการเติบโตของคริสตจักรยุคแรก แม้ว่าจะต้องเจอการต่อต้าน ความไม่ไว้วางใจต่างๆ นานา
ใช่เลยค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะ
ครับ คิดเรื่องอะไรครับ
คือถ้าเราลองนึกถึงความเสี่ยงที่คนอย่างเซาโลต้องเจอ หลังเปลี่ยนความเชื่อ หรืออย่างอานาเนียที่ต้องทำตามนิมิตไปหาคนที่ใครๆก็กลัวเนี่ย
ครับ มันเสี่ยงมากจริง
สิ่งเหล่านี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับแก่นแท้ของความเชื่อมั่นศรัทธาคะ เวลาที่เราต้องเจอกับประสบการณ์ที่มันเปลี่ยนชีวิตเราไปเลย หรือเวลาที่ต้องตัดสินใจทำอะไรที่มันท้าทายความเชื่อ ความปลอดภัยของเราเอง มันน่าคิดนะคะ
ๆ อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ